ยุคนี้ผมเห็นหลายคนฮิตมากเลย บี เอ็ม วาง K อี สามสิบ พี่ผมเห็นพี่ทำอยู่คันนึงนี่
ใช่ครับ
เครื่อง K เนี่ยพี่เอาเครื่อง K ก่อนนะ เท่าที่พี่ศึกษาดูพี่เป็นช่างเนี่ย K เนี่ยมันมีจุดเด่นยังไงครับ
เครื่องเล็กซีซีเยอะ
เป็นเครื่องสี่สูบ สองพันสี่
ใช่
มันเป็นเครื่องเขาเรียกว่าบางคนบอกเครื่องโกง
โกงนั่นแหละครับ
โกงยังไงพี่
<laughs> เครื่องเราสองพันของเขาสองพันสี่แต่ดีสี่สูบเหมือนกัน
เออ
มันโกงไหมครับลูกเขาก็แปดเจ็ดลูกเราก็แปดหก
แปดแปดหกแปดหกคูณแปดหก
ใช่
พี่แม็กคิดดูดิ แรงม้าแม่งไม่เปลี่ยนฝาพื้นฐานแม่งสองร้อยห้ามาแล้ว เอ็น เอ
ใช่
แปะโบลูกเดียวผมเห็นพวกเนี่ยเขาแปะ
สี่ร้อยกว่าอุปกรณ์รอบข้าง
ไล่ข้าง สเต็ปไล่ข้าง
เครื่องเครื่องเดิมเครื่องเดิมแต่ว่าถ้าวางใน อี สามสิบแบบผมว่ายากมันยากเรื่องหนึ่ง
เรื่องไหนครับ
เรื่องแข้ง
เออ พี่แม็กมันยากยังไงครับเรื่องแข้ง
ปั๊มน้ำมัน คือแข้งมันเตี้ยมันติดตัวติดติดคานแหลก
อ
คือืเราต้องไปวางเครื่องให้สูงแล้วก็ต้องแก้แก้แข้ง
ม จุดยึด อันนี้คนทำจะรู้ เพราะว่าผมก็ทำอยู่
ฝากกดติดตามรายการ BIMMERGUYS นะครับ รายการสำหรับคนทุกเพศทุกวัยที่มีใจรักรถ BMW ในทุกช่องทางด้วย พิมพ์คำว่า BIMMERGUYS ตามนี้เลยนะครับ